เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันพุธ ที่ 22 เมษายน 2563 นะคะ วันนี้แม่ขุนทองมาในไพ่ชุดทำนายด้วยตัวเองนะคะ มี 22 ใบนะคะ ของอาจารย์นิสาชนนะคะสำนักพิมพ์ไพลินนะคะ ก็ 22 ใบก็ศึกษาได้ง่าย ๆนะคะ ใช้ชุดหลักแค่นั้นเองนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ Hermit นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ฤาษีนะคะ สำหรับเรื่องการงานของคุณนะคะ อาจจะต้อง คนทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะต้องทำเฉพาะในออนไลน์หรือหน้าร้านนะคะ อาจจะเอาไปรับประทานที่บ้านนะคะ บางคนนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาไม่ให้เปิดเหมือนเปิดร้านอาหารนี้นะคะ ซื้อกลับบ้านไปรับประทานหรือสั่ง Delivery อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีนะคะ คุณเป็นคนไพ่ฤาษีนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ไพ่ฤาษีนี้ก็คือไพ่ Hermit นี้ คุณมีไอเดียอะไรดีๆนะคะ คุณเป็นคนเก่งในเรื่องของการตลาดอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีการศึกษาก่อนที่จะ เกิดปัญหาโควิดนี้นะคะ คุณก็เลยเริ่มต้นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ คุณอาจจะโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอย่างนี้นะคะ โชคจากการค้าขายในออนไลน์ ในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ โชคจากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณอาจจะรอคอยข่าวนะคะ ที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ เอกสารทุกอย่างผ่านแล้วนะคะ รอการเดินทางนะคะ ซึ่งให้ช่วงโควิดผ่านพ้นไปนะคะ คุณก็จะได้เดินทางแล้วนะคะ หรือบางคนก็อาจจะค้าขายในออนไลน์ไปพลางๆก่อนนะคะ แต่ตอบโจทย์ดีในปัจจุบันนี้นะคะ ในภาวะนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะ เพราะถ้าผ่านช่วงโควิดไปแล้ว คุณอาจจะต้องเดินทางต่างประเทศบ่อยในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีข่าวดีนะคะ จากการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอบเป็นข้าราชการนะคะ อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งย้ายกลับภูมิลำเนาอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่นิ่งๆนะคะ กับการงานของคุณนะคะ คุณก็จำเป็นที่จะต้องทำงานทำการไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะถูกใจหรือไม่นะคะ คุณจะต้องทำไปพลางๆก่อนรอจังหวะนะคะ รองานที่ดีกว่านี้นะคะทำไปก่อนเพื่อไปเป็นสะพานไปสู่ดวงดาวที่เราจะได้งาน อันนี้เป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ แม่ขุนทองบอกเลยก็คือเราจะได้งานที่มั่นคงกว่านี้นะคะ อดทนทำไปก่อนนะคะ เพื่อให้มีเพื่อนฝูงให้มีโซเชียลนะคะสำหรับเราในต่างแดนอย่างนี้นะคะสำหรับคนน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ คุณเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้ว Hermit นี่นะคะ เพราะเป็นคนไม่ค่อยจะสังคมเท่าไหร่นะคะ ไม่ปาร์ตี้เท่าไหร่ ก็เป็นลักษณะเด็กเนิร์ส เด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอน แถมได้เกียรตินิยมด้วยนะคะ ไม่ว่าเกียรตินิยมเหรียญอันดับหนึ่งหรือเกียรตินิยมเหรียญทองอะไรต่างๆนะคะ คุณได้แน่นอนนะคะ แถมหลังจากจบการศึกษาคุณจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ หรือเรียนต่อ ในการสอบชิงทุนเรียนต่อนะคะ อย่างนี้นะคะ คุณอาจจะได้ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ลองดูนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่สังฆราชหรือไพ่พระนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าเรื่องการลงทุนนะคะ ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องปิดกิจการสักพักหนึ่งนะคะ รอวางแผนงานนะคะ รอช่วงโควิดผ่านพ้นไปอย่างนี้นะคะ ก็จะ มีอะไรดีๆ เพราะคุณต้องช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณว่างก็รอแผนงานไว้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ถ้าคนมีกำลังทรัพย์พอนะคะ ก็เหมือนอาจจะแค่วางแผนงานนะคะ หรือบางคนก็อาจจะ ดิ้นรนต่อสู้นะคะ เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วไม่ยอมแพ้อย่างนี้นะคะ ก็ค้าขายในออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Delivery อะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีนะคะ เงินทองไหลมาเทมาอย่างนี้นะคะ คนว่างงานนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ฝากฝังงานให้เราหรือแนะนำแนวทางเส้นทางทำมาหากินนะคะ เพื่อนฝูงอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีอะไรที่ดีนะคะ บางคนก็อาจจะลาออกมาเพื่อสอบเข้าเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ถือว่า มีอะไรที่คุณวางแผนไว้ที่ดีนะคะ หรือบางคนก็ยังทำงานอยู่ แล้วก็มีอาชีพที่2ช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ สำหรับคนรับราชการนะคะ คุณจะมีการสอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ หรือคุณได้เลื่อนขั้น2ขั้นทีเดียวเลยนะคะ มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ สำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ อาจจะเจอเจ้านายที่ดีนะคะ รายได้ดีอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้คุณ สบายอกสบายใจขึ้นนะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ ไพ่สังฆราชหรือไพ่พระนี้เป็นคนที่เรียนดีเรียนถึงได้ระดับด็อกเตอร์เลย คล้ายๆไพ่ Hermit นะคะ ก็ถือว่า พอคุณที่จะจบการศึกษาคุณจบการศึกษาแน่นอน ระหวังเกียรตินิยมคุณได้แน่นอนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ หรือพอจบแล้วอาจจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศหรือในประเทศอย่างเงี้ยนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้กงล้อแห่งโชคนะคะ คน สำหรับคนวันนี้นะคะ ได้ไพ่ดีทุกๆท่านเลยนะคะ ได้กงล้อแห่งโชคก็คือ ทุกๆอย่างนะคะ คุณอาจจะได้เงินมาจากการขายทรัพย์สินมรดกของคุณได้นะคะ ได้เงินจากการเป็นนายหน้านะคะ หรือได้เงินจากค้าขายในออนไลน์ในแอปพลิเคชันนะคะ ค้าขายหน้าร้านอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีกำไรดีนะคะ ได้กงล้อแห่งโชค แถมอาจจะมีโชคในฟุกๆนะคะ ในการเสี่ยงนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณจะมีช่องทางดีๆนะคะ เกี่ยวกับแนวทางทำมาหากินนะคะ คนที่ทำงานประจำอยู่ก็เช่นกันนะคะ มีโอกาสที่ได้ช่องทางใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำมาหากินนะคะทำงานประจำไปด้วยนะคะ ค้าขายในออนไลน์ไปด้วยก็ได้เงิน2ทางอย่างนี้นะคะ หรือมีภาวะที่อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ มีข่าวดีสุดๆเลยนะคะ คุณอาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ หรือสอบเป็นข้าราชการได้นะคะ ก็จะมีแผนที่โยกย้ายไปรับหน้าที่รับตำแหน่งอย่างนี้นะคะ ที่ใหญ่กว่านะคะ มีความก้าวหน้ามากกว่านะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณเจองานที่ดีเจ้านายดีนะคะ ก็ทำไปก่อนนะคะ ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะคะ เดี๋ยวจะมีแนวทางดีๆในชีวิตนะคะสำหรับคนที่น้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีมากนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะ บางคนหลังจบการศึกษาอาจจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือมิเช่นนั้นนะคะ ก็อาจจะได้งานการที่มีความก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าองค์กรเอกชนหรือรัฐบาลนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่จุดเมนต์นะคะ ก็ถือว่า ก่อนหน้านั้นคุณอาจเจออุปสรรคปัญหามามากมายนะคะ จากนี้ไปนะคะ ไม่ว่าธุรกิจค้าขายอะไรคุณจะมีแนวทางนะคะ เหมือนตั้งหลักได้นะคะ มีแนวทางที่ดีในการประกอบอาชีพนะคะทำมาหากินอาจจะเปลี่ยนงานเลยนะคะ เปลี่ยนเหมือน ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ อาจจะเปลี่ยนพลิกฝ่ามือมาขายใน อาหารอื่นนะคะ ในแอปพลิเคชันนะคะทำให้ตอบโจทย์ดีภาวะอย่างนี้นะคะ คนไม่ออกจากบ้านนะคะ ก็สั่ง Delivery มารับประทานอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ คนที่ว่างงานนะคะ จะมีช่องทางอะไรดีๆนะคะ หรือเป็นภาวะที่คุณรอคอยงานนะคะ งานก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ให้คุณได้ทำงานใหม่นะคะ มี ความก้าวหน้าใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะ มาท้าทายคุณจากที่คุณรอคอยมานานนะคะ คิดว่าช่วงโควิดคงไม่ได้งานนะคะ แต่คุณดันได้งานนะคะสวนกระแสกับภาวะอื่นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ บริษัทถือโอกาสปิดตัวในช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ คุณก็เลยตกงาน แต่คุณก็ได้งานอาชีพใหม่นะคะ อาจจะเป็นกิจการของตัวเองนะคะ หรือบางคนไม่ได้ตกงานนะคะ อาจจะทำอาชีพที่2เพิ่มเข้ามานะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ อาจจะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการได้นะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนานะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะคะ อาจจะออกงานเก่ามานะคะแล้วได้งานใหม่ทันทีที่ดีกว่างานเก่านะคะ แล้วมีเงินเดือนดีกว่านะคะ ก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำงานไปมีสตินะคะ อย่าไปนอยนะคะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็อย่างนี้ละค่ะนะแบบถ้าคุณไม่เก่งจริงคุณไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้นะคะ แม่ขุนทองเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งคนนึงนะคะ ที่จะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้นะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ หลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยกับการเรียนนะคะ ไม่เข้าใจบทเรียนนะคะ อาจารย์ก็จะ แนะนำทางออนไลน์ให้คุณอย่างนี้นะคะ แนะนำจนคุณเข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วก็เหมือนเพื่อนฝูงช่วยกันติวนะคะ เราก็ติวให้เขา เขาก็ติวให้เรานะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณอาจจะต้องแก้ไขตาม advisor ท่านบอกนะคะ หลายๆรอบทำให้เบื่อหน่ายนะคะทำให้นอยว่าจะไม่จบหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ คุณจบแน่นอนนะคะทำตามที่ advisor แนะนำหรืออาจารย์แนะนำนะคะ คุณก็จะจบด้วยดีนะคะ อย่าไปดื้อรั้นนะคะ ยังไงคุณจบแน่นอนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่ที่ดีในสำรับนะคะ แม่ขุนทองคิดว่านะคะสำหรับแม่ขุนทองนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีแล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะก็จะมีแต่เรื่องความก้าวหน้านะคะ แต่กว่าจะก้าวหน้าได้คุณต้องอดทนพยายามต่อสู้ฟันฝ่าพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้อะไรมาง่ายนะคะ คนวันศุกร์นะคะ แต่ได้มาแล้วมีความมั่นคงอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำมาค้าขายนะคะ จะพบช่องทางใหม่ๆที่เปลี่ยนเราไปเลยนะคะ จากขายเสื้อผ้ามาขายอาหารอะไรอย่างนี้นะคะทำให้เรามี ภาวะที่จะต้องปรับตัวเยอะนะคะ แต่หลังจากปรับตัวแล้วแม่ขุนทองเชื่อว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีอะไรที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มีการปรับเปลี่ยนในชีวิตคุณอย่างมากมายนะคะ พลิกฝ่ามือเลยนะคะทำให้คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้นะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณก็จะมีแนวทางอะไรดีๆนะคะ เข้ามาพลิกชีวิตคุณนะคะ ให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณรอคอยมานานนะคะ ไม่ว่าการงานหรือการทำมาค้าขายก็แล้วแต่นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะมีแนวทางหลายๆ แนวทางนะคะ ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์คุณดีนะคะ งานประจำของคุณอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะ คุณอาจจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะ อย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงาน รับราชการนะคะ ก็ถือว่าจะมีข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ยังไงก็จะต้องไปย้ายไปรับตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ ในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องได้เจ้านายดีนะคะ ได้ทำงานที่ดีๆนะคะ มั่นคงกว่างานเดิมๆที่เราเคยทำนะคะ ก็ต่อสู้ดิ้นรนไปนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างนะคะ จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมีความก้าวหน้าในอนาคตแน่นอนนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจกับการเรียนนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวนะคะ ผลการเรียนของคุณก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณจบแน่นอนนะคะ แถมจบการศึกษาแล้วคุณได้เกียรตินิยมแน่นอนนะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะสอบชิงทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแน่นอนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์การเงินการทองดีนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขายนะคะ หรือเป็นนายหน้าค้าสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะ หรือได้เงินได้ทองมาจากหลายทางนะคะ ลูกหนี้อาจจะใช้หนี้คุณอย่างนี้นะคะ แบบที่คุณไม่คาดฝันมาก่อนนะคะทำมาค้าขายก็ได้เงินมากกว่าปกตินะคะ ไม่ว่าจะค้าขายในแอปพลิเคชันหรือหน้าร้านนะคะ ตอบโจทย์ในภาวะปัจจุบันนะคะ คุณมีไอเดียดีๆนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของเงินนะคะ อาจจะเงินจากการที่คุณทำงาน เงินจากการที่คุณค้าขายนะคะ เงินจากการที่คุณรอคอยนะคะ อย่างนี้นะคะอาจจะได้งานด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนทำงานประจำอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ปรับเลื่อนตำแหน่ง ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ แถมมีอาชีพ พิเศษเข้ามานะคะ ในโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ จะมีข่าวดีในการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ คุณอาจจะได้โยกย้ายไปรับตำแหน่งอย่างนี้นะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนาของคุณนะคะ คนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้งานที่มีเงินเดือนดีนะคะ บางคนตัดสินใจออกจากงานเก่ามานะคะ เพราะมีภาวะที่ไม่มั่นคงนะคะ แถมมีภาวะเครียดนะคะ เจ้านายกดดันอย่างนี้นะคะ คุณออกมาแล้วคุณก็จะได้รับจ็อบพิเศษนะคะ ถึงรอคอยข่าวในเรื่องของงานงานก็จะมาแล้วนะคะ หรือคุณจะทำจ็อบพิเศษไปก่อนนะคะ หรือบางคนก็อาจจะได้งานใหม่แล้วอย่างนี้นะคะ ก็อดทนนะคะ เพราะยังไงเดอะซันขึ้นมานะคะ คุณดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ถือว่า คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะ การที่ คุณเปลี่ยนอาชีพของคุณก็ได้นะคะ คนทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาชีพครั้งใหญ่นะคะ เช่นว่าอาชีพหนึ่งไปสู่อาชีพหนึ่งที่เราไม่เคยจับต้องเลยก็ได้นะคะ เหมือนว่าเราเคยค้าขายหน้าร้านนะคะ อยู่ๆเราก็มาจับงานที่ ค้าขาย Delivery ในออนไลน์นะคะ ซึ่งจะต้อง ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปนะคะ แบบนี้นะคะ แม่ขุนทองคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณอย่างนี้นะคะทำให้ ภาวะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินนะคะไหลคล่องขึ้นนะคะ มีภาวะที่การเงินการทองได้เป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ อาจจะรอคอยข่าวในเรื่องของงานนะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้งานในช่วงนี้นะคะ หรือทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ ก็จะมี อะไรที่ดีนะคะ ได้งานได้เงิน2ทางอย่างนี้นะคะ 2-3 ทางนะคะในชีวิตคุณนะคะ อาจจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แบบที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ แม่ขุนทองคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากนะคะ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะ ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง เช่นว่าโยกย้ายออฟฟิศนะคะ บางคนก็อาจจะ หลังโยกย้ายออฟฟิศแล้วหน้าที่การงานคุณจะดีขึ้นนะคะ หรือมิเช่นนั้นนะคะ คุณอาจจะลาออกเลยนะคะ เพื่อมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วก็ดีมากด้วยนะคะ ให้อดทนต่อสู้ฟันฝ่า เพราะมันมีอุปสรรคในแค่ระยะแรกแค่นั้นเองนะคะ โทษที แค่ระยะแรกแค่นั้นเองนะคะ มันก็ถ้าเราอดทนฟันฝ่าไป มันก็จะตอบโจทย์อะไรเราดีนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ยังไงคุณก็จะต้องมีการโยกย้ายในชีวิตคุณนะคะ โยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ หรือโยกย้ายกลับภูมิลำเนาอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งจะนำพา เรื่องดีๆนะที่การงานดีๆ ให้คุณมีความก้าวหน้านะคะ มีขวัญกำลังใจในการทำงานนะคะ เพราะปัจจุบันนี้งานการคุณก็หนักเหนื่อยพอสมควรนะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณได้เปลี่ยนงานแน่นอนนะคะ การเปลี่ยนงานครั้งนี้นะคะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ได้เจ้านายดีได้เงินดีอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์มาอีกหน้านึงนะคะ ถือว่าดีนะคะ น้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ จากที่การเรียนหนักหน่วงนะคะ พอคุณใส่ใจกับบทเรียนนะคะ ทบทวนอะไรดีๆนะคะ มีการติวให้กันนะคะ ขอคำแนะนำจากอาจารย์อย่างนี้นะคะ ขอความกระจ่างจากท่านนะคะ ผลการเรียนของคุณก็ออกมาดีเยี่ยมเลยนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณจบสมหวังแน่นอนนะคะ อาจจะต้องแก้ไขวิจัยหลายรอบนะคะ คุณก็อย่าท้อนะคะ ยังไงคุณจบแน่นอนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ มีปัญหาปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ แม่ขุนทองอาจจะตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ